ลองจินตนาการถึงวันที่คุณอยากแต่งตัวสดใส แต่ยังดูเรียบง่ายและสบายตัว วันนี้นะคะ จะขอแนะนำเสื้อลูกไม้แต่งดอกไม้3มิติค่ะ ร้านกันตาของเราออกแบบมา เพื่อผู้หญิงทุกวัยที่รักในความหวาน ความสดใส และความมั่นใจในตัวเองค่ะ เสื้อตัวนี้ค่ะ เป็นงานลูกไม้เนื้อนุ่ม ปักลายดอกไม้หลายสี เป็นแบบ3มิติค่ะ สะท้อนถึงความสดใสแบบธรรมชาติ เปลี่ยนจากลุคการนุ่งผ้าไทยนะคะ ผ้าถุงมาเป็นกางเกงทรงนี้นะคะ เป็นกางเกงลินินฝ้ายค่ะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ ใส่กับเสื้อดอกยกดอกตัวนี้ ยกดอกหลากสีตัวนี้เป็นโทนพาสเทลสีชมพูค่ะ ใส่เข้ากันสวยงาม ใส่ในพิธีที่เป็นกึ่งทางการก็สามารถสวมใส่ได้ค่ะ ใส่ไปทำบุญนะคะ บาตร ใส่ไปทำงาน ใส่ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ